พาเพื่อนชมธรรมชาติเด้อ ค่ะ อันนี้เดินขึ้นดอยจ้ะเพื่อน สาวดอยจะไปสอยดาว อันนี้ต้นพลัมนะจ๊ะ เพื่อนมาดูวิวเด้อ จ้ะ จะพาเดินขึ้นป่าจ้ะ วันนี้หิมะลงเหมือนเดิมจ้ะเพื่อน ดูที่ปลายยอดเขาเด้อ ดูที่ปลายยอดเขา นั่นค่ะ ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วหิมะตกจ้ะเพื่อนจ๋า มาดูจ้ะ อันนี้ก็ต้นผลไม้จ้ะ เก็บไม่ทัน เดินดูของจ้ะเพื่อน เดินดูทรัพย์สินจ้ะเพื่อนจ๋า จะพาเพื่อนเดินขึ้นไปชมน้ำตกเด้อ เดี๋ยวเราค่อยเดินลงมาเพื่อน พาเพื่อนไปชมน้ำตกจ้ะ โอ้ย งานก็ทำไม่เสร็จเพื่อนเอ้ย ป่าเนาะ ยิ่งตัดยิ่งโต เพื่อน ยิ่งตัดยิ่งโต ยิ่งตัดยิ่งโต เพื่อนได้ยินเสียง เพื่อนดูลม ลมเขาจะพัดหิมะเด้อ โอ้ย เพื่อนมาดู มาดู นี่ค่ะ ลม ลมพัดหิมะจ้ะเพื่อนจ๋า เอาของจริงๆ มาให้ชมนะจ๊ะเพื่อนจ๋า เอาของจริงๆ มาให้ชมนะจ๊ะ เพื่อนได้ยินเสียงน้ำตกไหมคะ นี่ค่ะน้ำตก หิมะเกาะเต็มเลยค่ะ ก้อนหินก็มองไม่เห็นแล้วเพื่อน มองเห็นสิ่งหนึ่ง เดี๋ยวจะพาเพื่อนชมเด้อ เดี๋ยวเดินขึ้นไปก่อนค่ะ นี่ค่ะน้ำตกข้างบ้านเด้อเพื่อนเด้อ น้ำตก น้ำตกข้างบ้านจ้า น้ำตกข้างบ้านจ้ะเพื่อน เราย้อนกลับไปดูวิวเด้อเพื่อนเด้อ สายไฟค่อนข้างเยอะเด้อเพื่อนเด้อ จ้า เดี๋ยวพาเพื่อนชมอีก เดินชมไปเรื่อยๆ จ้ะ ตอนเราจะเอาฟืนนะเพื่อน เอาตอนนี้จะเอาง่าย เพราะว่าเขาไม่มีใบเด้อ เขาไม่มีใบจ้ะ เดินต่อจ้ะเพื่อน อันนี้เสาไฟฟ้าแรงสูงจ้ะเพื่อน ไม่ชอบเลย มันมาอยู่ใกล้บ้านเรา เสาไฟฟ้าแรงสูง อุ้ย เดินต่อไปเด้อเพื่อนเด้อ เดินต่อไป เดินต่อไป นี่ค่ะเพื่อน เราลงไปไม่ได้แล้วนะ เพราะว่ามันลื่นจ้ะเพื่อน มันลื่น มันลื่นนะคะ พาเพื่อนชมน้ำตกจ้า พาเพื่อนชมน้ำตกนะจ๊ะเพื่อนจ๋า มันก็จะไหลลงไปสู่ทะเลนะเพื่อนเด้อ นู่นจะทะเลอยู่ทางนู้น โอ้ย ลมพัดทำให้ต้นไม้หักเต็มเลยเพื่อนจ๋า เดินต่อเนาะค่ะเนาะ นู่นค่ะ เข้ามาจากทางโน้นนะเพื่อนนะ นั่นค่ะถนนเส้นใหม่เด้อ เพื่อนเห็นเลย มันถ่ายทำไม่ได้เพื่อน เอาแค่นี้ก่อนนะคะ เอาแค่นี้ก่อนจ้า คลิปนี้พาชมน้ำตก พาชมหิมะนะจ๊ะ พาชมป่าเพื่อน โอ้ย มาดูป่าจ้าเพื่อนจ๋า